ไปเตะทอนของลุงทีลุงลี่ออกขอยานแต่มันไหลแห้งยังแหละ
ลงกันหน้าเลยเหรอ พูดแล้ว
เอาครับเหวียงแล้ว
โอ้กูไปพูดกูติ๊กกูไก่ละรวบ
โอ้
ลุงจันทร์คันได้ออกแล้วขอยจะเห็นหอดหลังปลาวันนี้คันได้ออก
ยดูน โอ้ นายช่างปอง โอ้
โอ้ยยังมาบาลงไปเลยจังวะอยู่
มาลุ้นครับ มีไผ่ขึ้นมานะ
ปุ่นอ่ะ
ไม่รู้จะมีตัวป่ะ
ตึกไหมเนาะ
โอ้ รู้แล้วไม่มีสักตัวเขาว่า
ไปแล้วไปพุ่นละ
เอ๊ะทางนี้น่าจะโดนอยู่นะเดี๋ยวได้ดูกัน
มาอยู่นั่นนั่นตัวมึงตัวมึงตัวมึงบอก
โอ้ยปลานินปลานินปลานิน
กูตัวมึงลงเสือ
โอ้ ยสองตัว
เห็นบ่พ่อนมึงเห็นกูบ่นี่พ่อนนี่มึงเห็นกูบ่นี่
สวยสวย
ฮะ พ่อน
นี่
อีพ่อนมึงเห็นกูบ่พ่อน อีหามึง
นี่
เสียกูได้เสียละหามตัวนี่เห็นบ่เนี่ย เปล่าดิ เป็นไหนได้หาตัวไหมพ่อน จังหวะไหนอีพ่อนนี่เสร็จกู ที่เป้าที่เป้าเว้ย
ปั่นปั่นปั่นหัวหน้าเด้อ
เอา ปัน สิบสามเส้นไหนบ่
ช่างปอง
หาไว้
ตัวนี้ไว้นะเยอะๆ
เอาไว้
โอ้ยตัวสวยครับตัวสวย กำลังสวย นี่ <laughs> ตัวใหญ่เลย
เบีย เห็นป่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เนาะ
เช่นว่าสมีเด้
เห็นอยู่มันต้องสิบสองเส้นกูสิกูสิไปซื้อมากลางเละไว้อย่างเด้ เอาเอาน่ะ เอาขวากูไปแล้ว
เตี้ย
ไอ้ตัว
ภาษาเจ้าเดี๋ยว
กูเตะเขียวแล้ว กูได้ว่ากูรักไหม เอาหัวหน้ายากินยาน้ำขาดดิ
สากูกูปล่อยมัน
เหวียงอะไรช่างปอง อ๋อครับ รวบ นู่นแหแตกดีด้วยนายช่างปองเบี่ยงแหแตกดีเหลือเกิน นะอันนี้ใกล้ๆนะ โดดดิโดดโดด <laughs> ลงมา <laughs> ลื่นลื่น อย่าลุ้นตรงนี้ลุ้นตรงนี้ อ้าวไม่ได้ครับ นี่เดี๋ยวดูผืนนี้ครับ
ตัดเลยตัดรถตัดรถลงไปน่ะ ทางเขาพูดนะไอ้ลงดิบอลยุ่นไหมลูก ดิ
สวบ
ได้ป่ะเจ้า
อ๋อ
ซื้อมายังดังไงเด้อมันวัดแต่ว่าเหมือนนะ
นะเจ้าว่าดีมาแค่มา
หมูก็ขาด หมูก็ขาดหลายโพดอยู่นา
เอาแล้ว
รุ่นแล้วครับรุ่นแล้วบ่มีหยัง
บ่มีแล้วบ่มี
ตามบาดเดียวควบนี่
เรื่องสองไปแล้วไปแล้วโอ้
โอ้ ไม่แตกเลย
โอ้ ยกูว่าน้องปลาแดงเป็นยังไง
ลงไปเป็นเป็นเป็นไอ้นี่เลย
โอ้ยตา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 ย
เป็นมัดเลย
มาเจ้ามึงวันบ่ได้ดอก
นี่ครับ โอ้
มา
เซียนแหเซียนแห
มาแมนกันคนบ่มุนกันคนบ่หมานแม่นวันมุนปานนี้ก็บ่ได้
นี่เซียนแหรอบบ่อเลยนะ นี่เซียนแห
บ่คือไป
ครับเหวี่ยงแล้ว
เออ
ฟูบ
นี่มัน
นี่นะครับหน่อย
ข่อยมันอัดจอแล้วอันกำลังยอดล่ะ
น้ำหน่อย
ฮะ ไปกินของกินกินน้ำก็ได้ยังนั่นเด้อนี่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 
นี่ดูปากนี้ดูปากนี้
เอาจากบาทต้องทำได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เซียนแหครับเซียนแห
บ่แตกกันตามมันได้ปลาข่อยคนหาหมานเนาะ
ดูดูปากนี้ครับ
ว้าว โอ้
อ๋อ
นี่
นี่ว่าของแมงอีกคือเก่าอยู่
มึงไป เป็นไหนก็บอกแล้ว นั่นน่ะ มึงมึงพูดอ่ะพูดอ่ะ บอกกู
มีลุ้นครับมีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ยมันมันลูกแง่เปล่าดิ
ลูกแหลูกแหลูกแห
มาแล้ว เรา
โอ้ยจ้อยนะ
ลูกแหลูกแห
ของกูมันดูแห่เด้ กูว่ามันกูได้ได้ปลา นั่นน่ะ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  นั่นน่ะ
มีลุ้นมีลุ้น
เนาะ
โอ้ย
ได้ละ
ลุ้นแล้ว
กูบอกจุดปากหัวไปแล้วกูมาเราแน่แล้ว กูว่าว่า เป็นไหน
ป๊าดเอาเนอะไอ้ปลานิลมาตัวแล้ว
เป็นบ่มันเป็นบ่มันก็ได้ปลากูนะ กูอยู่กับหนองเนาะกูเรียกไปแล้ว
ปลานิลครับปลานิลไซส์สวยไซส์สวย
กูอยู่หม่องใดปลาอยู่หม่องไหนบอกกูไหมไปอยู่นี่เขาอยู่นี่ไหม
เด้อมึงขึ้นฟังเดี๋ยวมึง
ได้ละ เอา